นี่ Cristo Redentor second time ชิงปวดหัวมากมนุษย์นับล้านค่ะ เขาแต่งงานกันค่ะ งานแต่งงานข้างหน้า Cristo Redentor เลยฉันก็ว่าทำไมคนอินเดียเยอะ เป็นงานแต่งงานของคนแบบอินเดียนะฉันว่า
150, 3 100.
100
100 reais.
reais.
Three.
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้ากันไป Cristo Redentor หรือว่า Christ the Redeemer นะครับ
Zenki, where were you? You were playing Taylor Swift.
มานั่งรถไฟขึ้นกันไปนะครับ Cristo Redentor
दोनों एक ही टाइम लगेगा पर 70 versus 100
How much is it again?
reais.
70 कौन सा?
Reais bus.
70 for three of us.
Train, हाँ, 100 reais, $20.
मुझे लाइक फर्क नहीं पड़ता, मुझे जल्दी से।
นี่นะครับ มีสอง option ให้เลือก จะนั่งรถตู้ขึ้นไปหรือว่านั่งเป็นเขาเรียกว่าไงอะเป็นรถราง ก็เดี๋ยวรอเพื่อนตัดสินใจกันก่อนไม่แน่ใจ สรุปเราน่าจะนั่งรถรางกันไปแหละ เพราะว่ามันถูกกว่า เหมือนกับว่าเขาพยายามจะแบบคิดเงินเราราคานักท่องเที่ยวเมื่อกี้3คนประมาณ100นั่งรถตู้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่นั่งรถตู้ค่ะ เราจะนั่งรถรางกันขึ้นไป นี่ทางเข้าทางขึ้นรถราง ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่าราคาตั๋วเข้านะครับไม่แพงจังเลยอะราคาตั๋วเข้านะครับ ราคา117
Can you pay for you and my sister, and then I'll pay for myself?
Sure. Sure.
Eles vai
Tem preço meia estudante?
Não, não tem.
Nada. ก็นี่นะครับอยู่หน้าทางเข้า Cristo Redentor แล้ว ราคา 117 เรียลหรือว่าประมาณ700-800 บาทประมาณ800 บาท ไม่แพงค่าเข้า ฉันทำไมต้องจ่ายราคาแพงขนาดนี้เพื่อเข้าไปดูพระเยซู 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ใกล้ๆด้วยคะชิงก็ราคานะครับ117 เรียลหรือตีเป็นเงินไทย800 บาท <coughs> ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือว่าบราซิเลียนเนี่ยก็คือจ่ายราคาเดียวกัน ทางเข้า Cristo Redentor นะครับ ก็จะมีของขายของฝากระหว่างทาง แล้วก็จะมีแบบรูปที่ถ่ายโดยช่างภาพดังๆทั้งหลาย นี่สวยงามมาก มีพระเยซูฉัน นี่นะคะ นี่มีรถไฟนั่งขึ้นมาจากข้างล่างแต่ว่า อ๋อเอส อ่ะ ไลฟ์ซิมา ก็เดี๋ยวเราจะนั่งอันนี้ขึ้นไป กัน รถเทรน นี่นะครับทางเข้า เราต้องไปเดินอ้อมขนาดนั้นได้เหรอเนี่ยฉัน ลอดตรงนี้ได้ไหมคะ ฉันจะลอดตรงนี้แหละเพราะว่าฉันขี้เกียจเดินอุ้ยนี่คือนี่จะให้ดูประวัติตั้งแต่ปี 1884 ถึงปี 2019 นี่นะครับ นี่ตั้งแต่ 1884 ก็คือก่อนหน้านี้จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ กลายมาเป็นแบบนี้ 1910 แล้วก็นี่ ก่อตั้งใน 1931 เป็น Cristo Redentor ขึ้นมาแล้วก็มี นี่ สวยงามมาก ไปดูกันก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ทางขึ้นไป Cristo Redentor เรากำลังจะนั่งรถไฟฟ้ากันขึ้นไปนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่ก่อตั้งเมื่อปี 1884 แล้วก็เปิดมาใช้งานจนถึงปัจจุบันเป็นที่แรกในอเมริกาใต้เลยที่มีรถไฟฟ้าขึ้นไป บนยอดภูเขา
Aww. Hello.
นี่นะครับของฝาก แล้วเรา จะไม่ซื้อเพราะว่าเราไม่ใช่นักท่องเที่ยวเราอยู่ที่นี่ บรรยากาศที่รอก็จะประมาณนี้นะครับ นี่
Belistar o navio também vai ser utilizado para descer, tá bom?
Obrigado.
Aí antes de embarcar, só
พูดอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องพูดไวมาก
Bom passeio.
แต่เราฟังบราซิลเขาว่า อารมณ์แบบว่าขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ แล้วก็จะมีนี่นะครับบริการถ่ายรูปเห็นไหม นี่ทางขึ้นแต่ว่าฉันจะ เราต้องไม่ถ่ายด้วย อ่ะ
We have to do it, yeah.
É de graça? Tipo, tá. Valeu. ก็นี่นะครับ ฉัน เห็นไหมเหมือน ถ่ายรูปฟรีแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีขายรูปแหละคล้ายๆแบบว่าพอลงมาก็จะมีรูปขายอะไรอย่างเงี้ยทางเข้าค่ะ
Ai, agora minha roleta nunca mais. Pouco dele. Boa tarde. Só um momentinho aqui.
ก็เข้ามาแล้วนะครับนี่เราจะไปขึ้นรถไฟกันตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ลานจอดรถไฟนะคะตรงนี้ก็จะเป็นรางค่ะไม่มีอะไรนี่นะครับถึงแล้ว
वो बोटिंग से बना।
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟนะขึ้นไป Cristo Redentor กัน อู้ Brothers
We're brothers?
Brothers sisters sister คือมันดูเก่าแก่มากเลยทุกคน ฉันจะมีชีวิตรอดกลับไปไหม มันดูกระตุกกระตุก แล้วรถไฟมันใช้ได้ป่าวะมันดูเหมือนจะมีปัญหา technical problem นิดนึงนะคะอ้าวอุ้ยกูว่าวันนี้ไม่น่าถึง Cristo Redentor แล้วล่ะ น่าจะติดอยู่ตรงนี้แหละดูแบบใบไม้ข้างทางระหว่างขึ้นก็วิวสวยงามนะคะ เต็มไปด้วยธรรมชาติ Cristo Redentor แล้วนี่เป็นพระเยซูผู้ชำระบาป ก็คือตั้งอยู่บนยอดเขากอนโกดาโดมีความสูงราวประ30 เมตร ฐานประมาณ 8 เมตร กางแขนกว้าง 28 เมตร คือมันต้องมีโพยกูจำไม่ได้ โอเคนะ วัสดุสร้างด้วย reinforced concrete หรือว่าคอนกรีตเสริมเหล็กกับ soapstone หรือว่าหินสบู่นั่นเอง ผู้ออกแบบนะครับคือปอลลันดอฟสกี้ประติมากรชาวฝรั่งเศสเชื้อสายโปแลนด์นี่อ่านโพยกันอย่างนี้เลย และเอโตรดาชิวากอชตา วิศวกรชาวบราซิลดำเนินการสร้างใช้เวลาการสร้างประมาณ 5 ปีนะครับ ที่พระเยซูยืนกางแขนเป็นสัญลักษณ์แทนสันติภาพ และการยอมรับ เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ Seven Wonders of the World ในปี 2008 รูปปั้นนี้เคยถูกฟ้าผ่าในช่วงที่เกิดพายุ แต่จริงๆอ่ะปีนี้มันก็โดนฟ้าผ่าอีกรอบหนึ่งเว้ย คือมึงมันเดี๋ยวจะให้ลงรูปไปให้ดู มีคนถ่ายได้ปีนี้ ชาวบราซิลบางส่วนน่ะยังมีความเชื่อว่าพระเจ้าเป็นชาวบราซิล เพราะรูปปั้นพระเยซูยืนเพ่งมองมายังเมืองราวกับว่าเมืองริโออยู่ในความคุ้มครองของพระองค์ อันนี้นะครับใช้งบสร้างประมาณ8,600,000 บาท หรือว่า 250,000 เหรียญ USD ไม่เคยมาได้ไงวะเนี่ย อยู่หน้าบ้านเลยทุกคน เป็นครั้งแรกที่ดิฉันมานะคะ ไหนๆก็มาละอะเซลฟี่กับคริสโตหนึ่งรอบ แสงหมดแล้ว
Look at that. We even have the moon coming. ये मेरे बिल्कुल भी bucket list में नहीं था कभी भी।
แสงหมดไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะใช้ไฟร่าในตัวฉัน เฉิดฉายอยู่บนภูเขาคอนโคดาโดที่นี่ ตรงนี้นะครับคือลาโกวเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในริโอเดจาเนโรเซนโตรอยู่ตรงโน้น ส่วนตรงนั้นคือโบตาโฟโกอาจจะมองไม่เห็น <laughs> ไกลนิดนึงนะคะ นี่นะครับมี coffee shop bar Let's go นี่นะครับ
Hey, you can't do that.
How much is it?
150, 3 100.
100
100 reais?
reais.
3.
You want?
No.
Real. นี่นะครับสามอันประมาณ700 บาท ไม่มีเงินค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ทุกคน พาไป Cristo Redentor ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซนกิได้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป แล้วก็วันนี้ฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยมากนะวิฉันยังไม่ได้นอนเลยเมื่อวานฉันออกไปเที่ยวมา ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Go, yeah. It's female. ก็นี่นะครับ สเต็กที่ร้านเนื้อ Outback ที่บราซิลเนี่ยร้าน Outback เนี่ยคือร้านแบบ steakhouse ที่ดังที่สุดคล้ายๆ ถ้าแบบเทียบเป็นไทยก็เหมือนเป็นแบบเอลเกาโชอ่ะ แต่ร้าน Outback เนี่ย เป็นร้านที่ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็คุณภาพดีมาก เป็นร้านแบบ steakhouse จากออสเตรเลียนะครับ ชิง นี่ให้ดูเนื้อ ลูกเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะอันนี้เป็น jackfruit นะครับ หรือว่า
He's not impressed.
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ Jaca
Jaca.
Jaca หรือว่า jackfruit ขนุนนะครับ นี่ขนุนน้อย
I didn't want to interrupt the
What does we call this one?
Nachos?
Nacho. Nacho กับ jackfruit อยากไอ้ nacho ฉันลืมชื่อ nacho นี่ก็ต้องกินแบบชีสให้นางกินอย่างนี้ดู อร่อยมาก
One day later.
มา Christ the Redeemer รอบสองพาเพื่อนไปทัวร์มาจากอเมริกาค่ะ ตั๋ววันนี้นะคะเป็น low season 400 บาทเท่านั้น หรือว่าประมาณ55 เรียลไม่แพง ถ้าเป็นแบบ high season ต้องประมาณ 500 บาทนะ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะจริงๆแต่ว่ามันเป็น low season ไงก็ถูกหน่อยอ่ะนี่กำลังรอซื้อตั๋ว ชิงเพื่อนๆฉันแก้ information นิดนึงนะคะ high season ค่ะ low season start next week ค่ะ เดือนสิงหาคมตอนนี้เป็น high season อยู่ ของฝากนะคะก็นี่เป็นแบบว่า souvenir shop มีแบบ iPhone ให้ด้วย
Hum,
E outra? Oi.
sim. Tucano.
Tucano. Não, mas são os dois iguais, porra.
Ah.
อันนี้คือแถวที่ คือตั๋วรวมกับค่ารถแล้ว สรุปมันคือ high season เนี่ย79ก็ประมาณ500 บาทค่าเข้า รวมรถขึ้นไปคือต้องขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
Pode passar aí, pessoal.
โอเคค่ะ เจอกันข้างบนอีกรอบค่ะ Cristo Redentor second time first time first time
Primera vez.
La primera vez like a virgin for a very first time.
Okay.
<laughs>
I want to get Jesus' ass.
Arms open. ก็คือมีสองฝั่งอะเดินขึ้นกับบันไดเลื่อน Lazy Bitches Prefer บันไดเลื่อนไฟฟ้า Your ass is so huge. <laughs> Yum. Shing. That's it. Ah, another escalator. Where's it? Hey. Oh.
สวยงามมากค่ะ นี่ Cristo Redentor second time เล่าประวัติสั้นๆอีกรอบค่ะครั้งที่แล้วฉัน ไม่ได้เล่าอะไรละเอียดมากใช่ไหมก็ Cristo Redentor นะครับความสูง 72 feet ก็ทำจาก soapstone กับคอนกรีต ก็ ส่วนชิ้นส่วนเนี่ยจริงๆถูกสร้างที่ประเทศฝรั่งเศสใช่ไหมแล้วก็ส่งมาบราซิล ปีอะไรไม่รู้1922ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าใช่แหละ แล้วก็ ครั้งนี้ฉันพาเพื่อนฉันมาค่ะ It's still renovating. บินโดรนก่อนดีกว่า ก็ต้องถ่ายรูปแบบนี้นะครับคนเยอะมาก 3,599 ล้าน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 คน ดื่มน้ำใครก็ไม่รู้อีดอก ถ่ายวิดีโอวนไปค่ะ จนกว่าจะได้ รูปและวิดีโอที่ดีที่สุด แค่นี้แหละอ่ะ พอแล้ว เปลืองเมม
Meu mano tá me esperando lá fora.
กูดูในรูปดูความเป็นจริงค่ะ มนุษย์นับล้าน ดู เต็มไปหมดเลย ถ่ายรูป กูปวดหัวมาก หลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ต้องมาหรอก มันก็เป็นแค่ one of the seven wonder in the world new seven wonder <coughs> มนุษย์นับล้านค่ะ มนุษย์นับล้าน ปวดหัวมากคน เขาแต่งงานกันค่ะ เว้ย ไอ้ ไอ้ Ah, é um casamento lindo. มีงานแต่งค่ะสำหรับ นี่งานแต่งงานข้างหน้า Cristo Redentor เลยฉันก็ว่าทำไมคนอินเดียเยอะ เป็นงานแต่งงานของคนแบบอินเดียนะฉันว่า É um casamento lindo. มีงานแต่งค่ะสำหรับ นี่งานแต่งงาน เดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้กันนะคะ ที่ได้มาจาก wedding เว็บหนึ่งนี่ ให้ดูงานแต่งคนอินเดีย เจ้าบ่าวหล่อมาก ใครคือเจ้าบ่าว นี่ค่ะ ชิง เจ้าบ่าวหล่อมากมึง เจ้าบ่าวหล่อมากค่ะ ชิง เอาตำรวจมาด้วย คุณเจ้าบ่าว เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว Bebê, abre. Você vê que, tipo, hã? Vamos experimentar este. Parece ter pé de moleque. Experimenta primeiro.
Gostou? O que é? อืม Peixe moleque คืออะไรก็ไม่รู้
Tem algo verde.
อืม
O que é?
อืม อร่อย
Akira, Akira.
ก็พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ ในเวลากลับ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซนกิด้วย เราเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ บ๊ายบาย Fala. Like, subscribe and share.
What?
Like, subscribe and share.
Like, subscribe, and share.
Fala.
Like, subscribe and share.
Isso.